สวัสดีแฟนๆครับ
สวัสดีครับผมโอ๊ตรัฐธีครับ
สวัสดีค่ะเกรซพัชชิตาค่ะ
อ่ามาคู่กันในละครเรื่อง
รักแท้แซ่บหลายครับ
รักแท้แซ่บหลายค่ะ
อืมฟังชื่อเรื่องคือแซ่บเลยไหมคะ
ผม ใช่ครับไม่ใช่ฟังชื่อเรื่องอย่างเดียวดูเราสองคนก็รู้แล้วว่าแซ่บหลายอืม
แซ่บในเรื่องหรือตัวจริงคะแซ่บอันไหนแซ่บกว่ากันคะ
ทั้งคู่ป่ะเอาจริงๆคุณมันมันต้องทั้งคู่อยู่แล้วป่ะ
เรายกให้คุณแซ่บกว่าเราละกัน
ไม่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 ผมยกให้คุณด้วยเพราะว่าเอาจริงๆไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือว่าชมจันทร์ในเรื่องเนี่ยเขาแซบอยู่แล้วเพราะว่าผมเนี่ยเละหมดในเรื่องนะฮะแล้วถ้าตัวจริงเขาไม่กล้าที่จะเล่นแบบนั้นคิดได้แบบนั้น improvise ได้แบบนั้นไม่แซบแบบนั้นผมไม่มีทางได้แบบ แซบหลายแบบในเรื่องแน่นอนจริงต้องให้เครดิต
อ่า เอออ่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวยังไงคะรักแท้แซ่บหลายเรานิดนึง
เป็นแบบต้นเหตุเกิดจากปลาร้า
ปลาร้า
อืม
ปลาร้าเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะเออคือ
<laughs> ก็ คือเอางี้เริ่มจากที่วันนี้นะครับต้องเป็นกำลังใจเพื่อนผมนิดนึงเพราะว่าเพื่อนผมหนาวแล้วก็
ฮะ
<laughs> ไอ้นี่มากเดี๋ยวผมจะเป็น
เราสามวันติดแล้วนะ
เอ่อเดี๋ยวผมจะเป็นตัวกระตุ้นเพื่อนผมให้เองผมยังผมยังพอมีแรงจากกาแฟไปอยู่คือเรื่องนี้นะครับรักแท้แซ่บหลายเนี่ยเกิดจากเมทินีน้องสาวเขาคุณชมจันทร์เนี่ยเขาไปเรียนต่อเมืองนอกแล้วเขาดันไปมีแฟนแล้วก็หลอกแฟนว่าที่บ้านเขาเนี่ยทำธุรกิจผ้าไหมไฮโซ ในขณะเดียวกันทางฝั่งไทยเราโพคินนะครับซึ่งเป็นอาของแฟนน้องสาวเขา ก็มาเจอกับปลาร้าแม่แม่ค้าขายปลาร้าแบบนี้ทำแสบเอาไว้เยอะและกลายเป็นว่าผูกกันนี่ กับผู้หญิงคนนั้นเป็นพี่สาวน้องสาวกันอีกกลายเป็นว่าเราเลยต้องมาพัวพันกันสี่คนเรื่องวุ่นๆมันก็เลยเกิดขึ้นจากปลาร้าอย่างที่เขาบอกนั่นแหละครับอืม
นี่เพิ่งเคยเจอแม่ค้าปลาร้าที่สวยขนาดนี้นะคะ
อ่ะจริงอันนี้จริงต้องให้เครดิต
ขอบคุณค่ะ
อืมแค่นั้นเลยแค่นั้นเลยโอเค
<laughs> ยอมรับแต่โดยดีไงเออ
อ๋อโอเค อ่ะ
อ่าอ่าเป็นยังไงบ้าง feedback จากแฟนๆเป็นยังไงบ้างหลังจากได้ชมละครไปแล้วคะ
อืม
ก็ก็ดีค่ะดีคือเหมือนแบบเราก็ห่างหายจากละครเย็นไปพักหนึ่งเนาะแล้วก็เหมือนกลับมาเล่นแล้วก็มาเล่นด้วยบท comedy อะไรอย่างเงี้ยคนก็รอดูว่าเราจะทำออกมาในรูปแบบไหน
อ่าคุณก็หายจาก comedy มานานนี่ใช่ไหมที่คุณเล่าให้ฟัง
นานหลายปีเลย comedy เรื่องแรกที่เล่นไว้คือแบบเล่ห์รักยาใจที่ทาตัวดำๆ
อืม
ก็ประมาณแบบห้าหกปีละค่ะ
อืมแล้วก็สำหรับผมเองก็เป็น comedy เรื่องแรกแบบเต็มตัวใช่ไหมครับ
อืม
ก็ค่อนข้างที่จะได้รับกระแสตอบรับดีนะเพราะว่าทุกครั้งที่เราดูนะทุกคนก็จะขำหมดเลยแม้กระทั่งแบบเราเจอใครที่ดูเรื่องนี้ไม่ว่าเราจะไลฟ์สดช่องทางไหนเนาะวันนี้แบบไลฟ์กับช่องอะไรอย่างเงี้ยคนก็มาเมนว่าแบบว่าขำมากดูทีไรแล้วขำตลอดฮาน้ำตาไหลอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ปลื้มแหละในฐานะเราสองคนเป็นคนที่เล่นกันเต็มมากๆในเรื่องนี้อะไรเงี้ยเราก็ภูมิใจเวลาเห็นคุณผู้ชมแบบชอบแบบนี้
อ่า อืม อย่างตอนถ่ายทำมันขำเหมือนตอนที่แฟนๆได้ดูไหมอยากรู้
ขำ
ตอนทำเออตอนถ่ายเป็นไงบ้าง
อืม
เล่นกันเองก็ขำกันเองบางอันถ้าขำมากๆก็หลายเทคอยู่เหมือนกันเนาะเออ
ขำ อืม อืม
เออ
ขำไม่ผ่านสักทีหรือบางทีก็เล่นๆไปแล้วก็ขำเพราะว่านึกขึ้นได้ถึงฉากที่แล้วที่เล่นค้างไว้อะไรเงี้ยก็มีเยอะแยะเราก็รู้สึกว่ามัน
อืม อืม
ขนาดเราเล่นเองเรายังตอนแรกมันก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันตอนผมเองคิดอะไรเงี้ยว่าเออเราเล่นแล้วขำแล้วถ้ามันออกไปแล้วมันไม่ขำจริงทำไงวะอะไรเงี้ยแต่จริงๆพอมานั่งดูกันมันก็ตลกก็ก็ดีครับภูมิใจ
อืมสำหรับเรายากไหมคะ comedy อย่างโอ๊ตอ่ะเรื่องแรก
เออโอ๊ตโอ๊ตรู้สึกว่ายากเพราะว่าโอ๊ตเองไม่เคยเล่น
ยาก
comedy เต็มตัวเลยแล้วก็คิดว่า comedy เนี่ยถ้าจังหวะเพี้ยนไปนิดนึงนะหรือว่า บทไม่เป๊ะคือถ้าถ้าบทอาจจะเป๊ะแต่อีกคนนึงส่งมาอีกแบบนึงเพราะว่าอ่ะเขาเขาเขา chill นี่เขาอยากเล่นอีกแบบนึงเงี้ยแล้วเรารับไม่ได้อย่างเงี้ยมันจะพังทันทีก็ยากสำหรับผมเหมือนกัน
อืม อืมถ้าจังหวะไม่ตรงกันเงี้ยเนาะ
ใช่ฮะ
อ่าแล้วเกสล่ะคะต้องปรับฝุ่นเลยไหมคะเรื่องนี้
ไม่ค่ะเหมือนเล่นเป็นตัวเอง เออเพราะเวลาเราเล่น comedy แล้วเราจะแบบมี energy บางอย่างอะไรเงี้ยเรารู้สึกสนุกไปกับมันมันก็โอเคค่ะ
อืมอืม
อืมอืมเห็นว่าแบบเรื่องนี้พอมันเป็นรีเมคอย่างเงี้ยสองคนก็คือพยายามปรับแบบว่า เยอะหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ
อืม
ไม่จริงๆเราแบบไม่ยึดติดกับบทรี
ในตัวอะไรเงี้ย
ใช
เมคเลยนะเกรซเองก็เกรซเองก็เจอละครรีเมคมาเยอะเหมือนกันแต่ว่า
่ อืม
มันปรับจริงๆเนี่ยถ้าปรับคือเขาปรับมาตั้งแต่บทละครแล้วแหละใช่เราเราแทบไม่ต้องทำอะไรนอกจากแบบเต็มที่กับแบบบทที่เราได้
อยู่แล้วอืมใช่ กับมันอืม เพราะเราเชื่อว่าสำหรับผมเองเหมือนกันก็คิดเหมือนเกสเลยเพราะว่าคนเราแบบ แม้กระทั่งเป็นแฝดกันนะเรายังมีอะไรที่มันไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่ว่าแบบเกสจะเล่นโอ๊ตจะเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันยังไงก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอย่างที่เกสบอกคือถูกที่สุดเพราะว่าเขาปรับมาตั้งแต่บทแล้วแหละพอปรับมาตั้งแต่บททีนี้เราก็มาทำหน้าที่ของบทนี้เนาะเรามาอ่านบทแล้วเราก็มาหา
ค่ะ
character กันมันก็เหมือนกับคนทำงานใหม่ชิ้นหนึ่งพอเราไม่ได้โฟกัสกับเวอร์ชันเก่าอย่างเงี้ยมันก็เลยมันก็เลย อาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเราตอนนี้มั้งเนาะมันก็เลยไม่มีอะไรต้องกดดันอะไรเงี้ยครับอืม
อืมแล้วเราว่าเวอร์เวอร์ชันของเราอะความสนุกแบบความที่เรารู้สึกว่า มันเป็นในแบบของเราอะมันคืออะไรเออ
ของแบบของเราเหรออืมเราว่ามันตามยุคสมัยแหละนะ
เออมันมันอยู่ที่มันอยู่ที่ยุคสมัยมันอยู่ที่อะไรใหม่ๆเนาะอย่างเช่นแบบบทบาง
อ่า
dialogue ก็จะเป็นคำพูดแบบ
ใหม่ๆแบบมีไลฟ์สดโชว์มีติ้ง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 ไลฟ์สดเนาะข้างหน้ามีแบบ
เออคำ เออคือแบบเข้ากับยุคนี้มากๆ <chuckles>
เอ อมีเต้นแบบเกาหลีหรือเราแบบเออแซวอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มันก็ไปตามไปตามยุคของมัน
อืม
เนาะอืมครั้งนี้เป็นการร่วมงานกันนี้เคยเจอกันมาก่อนไหมคะหรือว่ายังไง
พูดเหมือนเดิมเลยเราต้องตอบเหมือนเดิมเออ
พูดแล้วพูดอีก เออปกติเราเจอกันในป่าค่ะเพราะว่าต่างคนต่างแบบว่านิยมละครบู
อ๋อในป่า
เออเราเป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนชาวนพวงศ์ชาวนพวงศ์เลี่ยน
ป่าน
นพ
นพ
ป่านพ
วงศ์เรียก
นพวงศ์นพวงศ์เลี่ยนแบบชาวเออเพราะว่าเราเจอกันตามนพวงศ์นะฮะเพราะว่าเกตเขาก็ถ่ายหุบพญาเสือตอนนั้นใช่ไหม
วงศ์ อืม
ส่วนผมเองก็ถ่ายเสาห้าเราก็จะเจอกันตามนั้นพอมาเจอรักแท้แซ่บหลายโชคดีหน่อยที่ผมยังได้อยู่ในโรงแรมนะฮะแต่คุณก็มีอยู่ตลาดบ้างอะไรบ้างมันก็จะยังร้อนอยู่
เออฉันโดนอยู่ในตลาดตลอดเลยแก
เออ
<chuckles>
นั่นแหละแล้วนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราแบบกลับมาอยู่ในเมืองบ้างอยู่ในห้างอยู่ในอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ไม่แต่ตอนที่อยู่ในป่าถ่าย คนละเรื่องใช่ไหมคะ
แต่คนละเรื่องครับแต่ว่า
คนละเรื่อง
แต่คนละเรื่อง
เราเชื่อเสมอว่าใครก็แล้วแต่ที่เป็นชาวนพวงศ์เลี่ยนเนี่ย เราคือญาติกัน
เออ
เพราะเราจะเข้าใจกันและกันมากๆ
เออ
ญาติกันทาง
อืม
location
ใช่ครับ
เราไม่มีแบบว่าถ่ายๆอยู่แล้วเดินไปเจอเพื่อนเราในป่าอย่างนี้ไม่มีปะมีปะ
มีอยู่แล้วคุณ
มี
มีมีมันมีเหรอมีเหตุการณ์อย่างนี้
เนาะ มันมีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
มีมี
เออเออ
มีเราเราเราเคยแบบไปตั้งกองแล้ววันหนึ่งเจอทุกช่องก็มี
เรา ก็มีก็มี
ที่ป่านพวงศ์อ่ะ
จะแบบ
เออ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 
จะแบบเวิร์กนี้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 อะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ อ๋อเคยพบเจอกันที่นั่นมาก่อนอ่าอ่ะแล้วพอมาเจอกันในเมืองแล้วเป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับ อืมก็ดี
น่าจะเจอกันมาตั้งนาน
มาตั้งนาน ไม่ได้ไม่ได้พูดแค่เจอเราสองคนนะหมายถึงในเมืองด้วยใช่ไหมกับกับห้างกับโรงแรม
เออ
คือพอมาเจอกันครั้งแรกก็ดีครับเพราะว่าเราวัยใกล้กันแล้วก็เป็นเพื่อนที่คุยกันได้มันก็เลยกล้าเล่นกันเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีมีเลอะเยอะอยู่แล้วก็มีต้องฟาดคารมกันเยอะอยู่เนาะถ้าเกิดเกรงๆใส่กันมันก็อาจจะเล่นยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ อืม อืม
อืม
น่าจะไม่เกรงเลยไหมคะลูกฉากฟาดฟันอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราฟาดเยอะอยู่
เฮ้ย สปิริต
อืม
อ๋อ
อืมไม่มีเกรง
ที่ที่แปลว่าวิญญาณ
วิญญาณก็คือล่องลอยอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช
เออ่
อ่า
อืม
ไม่มีครับไม่มีเก่งเพราะว่าเรา คือจริงๆแล้ว โอ๊ตว่ามาเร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 าเล่นละครกันมาหลายเรื่องมาถึงขนาดนี้เนาะต่อให้เราจะเกรงหรือไม่รู้จักคู่ที่เราเล่นด้วยเท่าไหร่อ่ะ
อืม อืม
ด้วยสปิริตของเราเราก็ต้องเล่นได้อยู่แล้วแหละแต่ทีนี้ใช่แต่ทีนี้พอมาเจอคนที่อะคุยกันได้เป็นเพื่อนกันง่ายมันก็ยิ่งแบบไปง่ายอะไรเงี้ย
ผ่านไปได้อยู่แล้ว
อืมแล้วคุณเตรียมตั้งรับเขายังไงเพราะในเรื่องเขาฟาดคุณบ่อยมากเลยนะ
อืม ให้มันเล่นให้ดูก่อน
อ๋อเหรอ
อืม ไม่งั้นเดี๋ยวขำ
อ๋อ
เออใช่ปะล่ะหลายที
เออ ใช่ใช่
เออต้องมีตุ๊กตาตัวตายตัวแทนแบบเล่นให้ดูก่อนแล้วเราค่อยเข้าไป
เขาเล่นให้ให้เขาเล่นเลยตอนซ้อมว่าจะเล่นยังไงเล่นประมาณนี้คือคือให้เขาไม่ต้องเล่นเต็มก็ได้แต่เล่นประมาณนี้นะเราจะได้เตรียมใจไว้แล้วว่าอ๋อเดี๋ยวอันนี้มันจะโผล่มาถ้าไม่ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพอมาเซอร์ไพรส์แล้วขำ
อ่า อ่า อ่า
อืม
และหลุด
เออแต่ว่าพอเจอกันแล้วสิ่งที่ว่าความประทับใจที่มีต่อกันอะคืออะไร
อ่าไหนพูดให้ชื่นใจสิลูก
เออ
ความประทับใจที่มีต่อกันเนาะคือข้อดี
เก็บมองแรงอยู่นะเมื่อกี้
อืม
ข้อดีของโอ๊ตอะเขาเป็นคนแบบ ไม่รู้เพราะว่าแกชอบออกกำลังเปล่าเลยแบบว่าทำให้แกดูแบบ
เป๊ะอะไร
มีเป็นคนมี energy แล้วแบบว่าข้อดีของการที่โอ๊ตเป็นคนมี
อ๋อ
energy ก็ทำให้แบบเวลาเกตยมยมอย่างตอนนี้เงี้ย
อ่
อืม
ก็มีโอ๊ตแบบ
า
เออเออเออ
ช่วยแบบ <laughs> อย่างเงี้ยเออ
เออเอ อฉันคอยนวดให้เวลาอยู่ตลาดเลยฮะเพราะว่า
อืมรับบทหมอนวดตลอดเลยหลังๆแบบอ่ะเพื่อนไหลดูตึงๆนะเอามานวดนางก็นวดให้
เออ เออไม่ก็เอาจริงๆสงสารนึกออกว่าเพราะว่าคุณอยู่โลแต่ละโลใช่ป่ะตลาดหรืออะไรเงี้ยมันร้อนมันเหนื่อย
สงสารไม่เท่าไหร่นวดแล้วด่าแกด้วยหลังๆอ่ะ
อืม
มึง
มึงไปนวดบ้างสิ
ไปนวดบ้างนะไหล่มึงแข็งมาก
เออ ไหล่ตึงมากไม่ไหวแบบอะไรเงี้ยอืม
เออ
ใช่ครับก็นั่นแหละอันนี้เป็นข้อดีเหมือนกันเพราะว่าเราเรารู้สึกว่า
อืม
เรา เราเราอยากที่จะดึงเพื่อนไปด้วยกันหมายถึงว่า
อืม
พอมันไปด้วยกันมันก็ง่ายเนาะแล้วมันก็ไวแล้วข้อดีของเกรซก็คือเกรซเป็นคนที่ เพราะว่าเราทำงานกันมาหลายเรื่องแหละมันก็เลยเรารู้สึกว่าทุกเวลาของเรามันมีค่าเนาะเกรซเป็นคนที่ทำงานแบบปุ๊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 บเพราะฉะนั้นเวลาอยู่ด้วยกันมันจะไว
ค่ะ
อ่า
แล้วเราชอบตรงนี้มากเนาะแต่สมมติว่าวันนั้นมีซีนเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้เลยว่าเพื่อนเอากี่โมงดีแบบหกโมงพอห้าโมงพอ
คือคุยกันได้เลยว่าอยากเลิกกี่โมงอะ
ใช่แล้วเราก็จะจัดให้อะไรเงี้ยจริงๆอืม
จริงเพราะว่าแบบโอเคเป็นคนทำงานเร็วมาก แบบเสร็จปั๊บคือถ้าคือถ้าคือถ้าเขาเรียกว่าอะไรอะเรามั่นใจในสิ่งที่เราเล่นไปเราก็จะไม่ต้องกลับไปเช็คหน้ามอนิเตอร์
ก็เสร็จอะ อืมแล้วมันก็เปลี่ยนชุดแล้วก็ไปต่อได้เลย
เสร็จซีนนี้ปั๊บเปลี่ยนชุดละมาอันใหม่เลย
เออใช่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 อืม
เออ
เนาะมันดีเนาะเจอคน energy แบบว่าเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ใช่
่
เนาะ
ใช่ครับ
เออ เออ
อืม
อ่ะแล้วทีนี้อย่างในตัวละครเราเราประทับใจอะไรในตัวละครเราบ้าง
สำหรับผมโพคินผมประทับใจที่เขาเป็นคนปักแจ๋วแล้วเขาก็เป็นคนสู้ดี
เออ
แต่พอสู้แล้วมันพังตลอดมันเลยน่ารัก
เออ
เออสำหรับผมนะสำหรับโพคินอะไรอย่างเงี้ยอืม
ช่วงนี้เขาฮิตพระเอกปากแจ๋วกันเนาะ
ใช่ปากแจ๋วใช่ไหม
อืม
เออช่วงนี้แบบว่าเออ
ก็ดี เราเราเรา
ผู้ชายปากแจ๋ว
เออเราเลยชอบเพราะว่ามัน มันก็ตามยุคตามสมัยดีนะเอาจริงๆทุกวันนี้คนมันสู้คนอะเนาะ
อืม
เออคุณล่ะภูมิใจ
กลายเป็นไอโบตอนท้าย
เราชอบความ สู้ชีวิตของชมจันทร์
อ่าอ่า
อืม
อืมคือแบบว่าไม่มีตังก็ไปหาตังมาเช่าบ้านหลอกหลอกผู้ชายว่าบ้านรวย <laughs> ไม่มีอย่างนี้ห้ามลอกเลียนแบบหมายถึงแบบ
งงมาก งงมาก <laughs>
ชอบความสู้ชีวิตของนางตรงที่แบบว่า
อืม
ชมจันทร์เนี่ยจะโตกว่าอายุของตัวเองเพราะว่าจะต้องเลี้ยงน้องส่งน้องไปเรียนเมืองนอก
ทำเพื่อน้องอะเนาะ อืม อืม
แล้วตัวเองก็แบบทำงานงกงกงก
อืม
เออแล้วพอถึงจุดหนึ่งชมจันทร์ก็ต้องใช้สมองของตัวเองในการคิดที่จะแบบ แก้ไขปัญหาตลอด
อืมอืมอืม
เป็นตัวละครที่เป็นแบบผู้หญิงที่น่าชื่นชมอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
อ่าแล้วในไหนในเรื่องมันเล่าเรื่องราวอย่างปลาร้าอะไรเงี้ยสองคนมีเมนูปลาร้าอะไรนำเสนอไหมคะ
อืม
ก็อร่อยนะ
ก็
เออ
<laughs> ตอบบ่อยมากและปัดเลยอย่างเงี้ยเออ
ปัดเลย
คือเราเป็นคนกินอาหารแบบรสจัดแล้วเราก็ชอบส้มตำหรืออะไรพวกนี้อยู่แล้วนะฮะนั่นเป็นสิ่งที่เราชอบมากทั้งนั้นที่ในเรื่องเราจะไม่ชอบส้มตำอ่าไม่ชอบปลาร้าเลยนะฮะส่วนคุณเขาก็
อ่า
กินปลาร้าไม่เป็น
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
เออ
โอ้
จริงสลับกันเวอร์
ไม่เป็น
เออ
แล้วก็แต่เดี๋ยวนี้กินได้เดี๋ยวนี้เขาก็มีบ้างพวกขนมจีนยำขนมจีน something
ใช่แต่ต้องใส่แบบ
อ่า
ติ๊บเดียวอ่ะอืม
เอาแล้วตอนที่รู้ว่าต้องเล่นเรื่องนี้อะตอนนั้นเราเกรซเป็นยังไงอะตอนที่รู้ว่าแบบเออเราต้อง
อืมอันนี้อยากรู้เหมือนกันนะ
เออเออ
ปฏิเสธอย่างไร
เออ <laughs> ให้เออ <laughs> เข้าใจเข้าใจ
เออ
ไม่อุ้ยเกรซชอบเป็นคนที่ชอบอะไรแบบเขาเรียกว่าอะไรบทที่ท้าทายอยู่แล้วเออเรารู้สึกว่าแบบ
เออ
ทำไมอ่ะก็ก็แค่ไม่กินเองไม่ได้แปลว่าจะต้องเหม็นจะต้องเล่นไม่ได้จะอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบมาดิฉันอยากสู้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเออเออ ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าเขาพูดจริงๆนะตอนที่ว่าเราเริ่มเปิดกล้องกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็จะได้บทมาประมาณหนึ่งกันแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะเดินมาที่คุณเดินมาแล้วก็บอกว่า
อืมอืม
ได้อ่านอันนี้ยังอันนี้อ่านแล้วขำนะขำมากขนาดอ่านยังขำเลยเดี๋ยวตอนเล่นจริงแม่งพังพินาศนะอะไรเงี้ยเออแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบเขาโอเคอะไรเงี้ยเพราะมัน
อืม ขำยิ่งกว่า
challenge เขาอะไรเงี้ยอืม
เป็นสปิริตนักแสดง
ใช่ใช่
นี่อย่างนี้ในฉากมีปลาร้าเยอะไหมแบบที่เอาปลาร้าจริง
เยอะค่ะเยอะเยอะ
เยอะเยอะรักแท้แซ่บหลายคือเรื่องของปลาร้า
คือเราอ่ะขายปลาร้าเพราะฉะนั้นเวลาเราไปขายของที่ตลาดอ่ะก็จะเป็นแบบ
เออ
ตลาดปลาร้า
ใช่ใช่
อะคือบูธของเราจะเป็นแบบ
ปลาร้าปลาร้า
ปลาเป็นต่อนปลาร้าอยู่ในไหปลาร้าเอาไปทำปลาส้มปลาร้าเอาไปใส่เมนูนี้ปลาร้าแบบแห้งๆที่เอาไปทอดอะไรคือแบบเยอะมาก
เออ เออ วางไว้อยู่ในถัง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 ที่อยู่ข้างหน้าเราอะ
ปลาร้าป่นปลาร้าผงปลาร้าขวดสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามคือเยอะมาก
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วอย่างโอ๊ตอะชอบแต่ต้องไปเล่นว่าฝืนว่าเราไม่ชอบ
ใช่แต่คือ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 เรามันก็คงไม่ได้ชอบขนาดนั้นเนาะแบบเฮ้ยฉันเห็นแล้วฉันแบบ อยากลงอะไรไม่ใช่เราก็แค่แบบ เรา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  เราก็สงสารเพื่อนเพราะว่าเอาจริงๆแล้วอะเอ่อ location ที่ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ละที่ที่เป็นโรงปลาร้าหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีความร้อนใช่ไหม
ร้อนมาก
แล้วเขาก็จะต้องแบบอ่ะทำปลาร้าผ่าปลาผ่าอะไรขนาดเราไปอยู่ตรงนั้นอะเรายังรู้เลยว่ามันลำบากอะ เออแล้วแบบเขาเองต้องอยู่ในซีนที่ทำอะไรอย่างนั้นตลอดเวลาแล้วต้องแบบเล่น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 ยิ้มแย้มยิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เชื่อเลยว่าเพื่อนเราแบบสปิริตแรงกล้า
ๆเออต้องปรบมือให้เขานะคะ
อะอะไรนะ
ต้องปรบมือให้เขานะ
ต้องทำไงใช่
ต้องปรบมือให้เขาจริงๆครับ
อืม
อ่ะอ่ะอย่างนี้เข้าขากันอย่างนี้แล้วอยากเจอกันอีกไหมคะในละคร
เขาอยาก
เฮ้ยอยากเจออยู่แล้ว
อยากเจออยู่แล้วจ่ริงๆเออ
ใช บอกเลยเมื่อวานเราอ้อนพี่เวอร์อยู่ เราเจอพี่เวอร์พี่แบบพี่เวอร์พี่เวอร์
นี่นี่แล้วเขาก็แซวกันมีใครนะใครพูดว่าแบบว่าแซวพี่เวอร์ว่าทำเสาห้าภาคสองสิอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเอาเลยเราแตนตายไปแล้วในเรื่องเอาเจเอาเจด้าไปเป็นผีแล้วก็เอาเกสมาคู่ผมอย่างนี้เลยเออ
เออ
ก็ถ้าคุณอยากให้แตนยังอยู่เออเอาแตนมาเป็นผี
อย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> เข้ามาคู่ผม
แกรู้ว่าแกได้แบบ happy กับโอ๊ตเพราะว่าแกรู้สึกว่าน้อยครั้งที่เราจะเจอคนที่แบบโบ๊ะบะกันแบบนี้เราก็แบบบางทีแบบมี
ใช่
energy พร้อมๆกันทำให้งานแบบไหลรื่นเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออถ้ามีโอกาสอยากเจอเราก็อยากจะเจออีก
จริง จริงจริง ใช่ เราว่าพอเราได้ทำงานร่วมกันแล้วทุกอย่างมัน มูดเดียวกันมันชึบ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 ได้ไวเนาะมันทำให้แบบว่าเออ
ใช่ คือสนุกถึงขั้นเมื่อกี้คุยกับโอ๊ตเฮ้ยแกเราทำรายการอะไรด้วยกันป้ามันน่าจะสนุกดีนะเออ
มันโอเค เออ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 จริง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 
อะไรการแบบเอาคนอื่นมาแกล้งอะไรเงี้ย
เออเออดีแล้วเราก็นั่งขำอยู่เบื้องหลังอะไรกันเนาะเออดูเหมาะเหมือนกันนะเออ
เออแพรงแพรงเออ
แล้วสามารถกลับเข้าป่าได้อีกใช่ไหม
เฮ้ยก็มาดิ
แล้วนี้ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปบังเอิญเจอกันแล้วเนาะไปกองเดียวกันเลย
เออมาเล
เออได้ถ้าอันเนี้ยได้อันนี้ได้เพราะว่า
ย
เออ
เรารู้อยู่แล้วว่าเราสองคนชอบกินอะไรบ้าง <laughs> ผัดกันเอาของกินมาอะไรเงี้ย
อย่างนี้ก็คือเต็มที่เลย อีกอันหนึ่งในเรื่อง พี่โอ๊ตค่ะถอดโซ่ถอดเสื้อเป็นกำไร
อ๋อใช่ครับเพราะว่าในเรื่องเนี่ยนอกจาก จะเลอะปลาร้าเลอะโคลนเลอะอะไรแล้วนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือวิธีล้างมันนั่นก็คืออาบน้ำ
อ่า
ถูกไหม
เธอมีสบู่ยี่ห้ออะไรที่ใช้เป็นประจำหรือเปล่า
โอ้โหมีเยอะที่สุดในโลกแล้วบอกเลยว่าเวลากลับมาบ้าน คือเราชินแล้วอ่ะกับการอยู่กองแล้วต้องมีเครื่องอาบน้ำที่เสื้อผ้าไว้กับผ้าขนหนูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ต้องมาล้างมาอาบมาอะไรอย่างเงี้ยจนเราชินแล้วเออซีนอาบน้ำเยอะมากที่สุดในโลกใบนี้ตั้งแต่เราเล่นละครมาเรื่องนี้อาบน้ำเยอะสุด เราก็เลยรู้สึกว่าอืมก็
เอ็นดูเนาะ
ถือว่าเป็นกำไรแฟนๆแล้วกันครับ
อ่าเป็นกำไรเอออ่ะแล้วเห็นว่าหลังจากนี้ถ้าละครเรตติ้งสูงขึ้นเรื่อยๆจะมีแบบว่าอะไรแบบว่าเป็นอันนี้ให้แฟนๆไหมหรือยังไง
อืม มันไปไวมากเลยแก
ทำไมเขารู้หมดเลย
เออ
มันไปไวมากเลยแก
ว่าเราบนบานศาลกล่าว
<laughs> ก็ก็ก็แซวเล่นๆเอาไว้ครับว่าถ้าถึงเจ็ดนะครับจะไปหาอะไรทำน่ารักน่ารักตลกหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าฮอตแน่นอนที่สนามตรงข้างๆช่องนี้นะฮะ
จะไปหาโชว์นู่นโชว์นี่แถวนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออะไรอย่างเงี้ยบอกบอกไว้แค่นี้เป็น teaser ใช่ก็นั่นแหละครับเพราะมันสนุกขนาดนี้ไม่ถึงเจ็ดได้ไงเนาะ
เออ
เออ
นะโอเคงั้นฝากแฟนๆติดตามชมละครแล้วก็ติดตามสองคนหน่อย
อ่ะคุณฝากไว้นิดนึงแล้วเดี๋ยวผมปิดให้
ได้ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้เกรซกับโอ๊ตด้วยนะคะในละครเรื่องรักแท้แซ่บหลายนะคะพวกเราก็สะสมความแซ่บเอาไว้ทุก อี พี ก็อยากให้คุณผู้ชมแบบว่าเปิดใจให้กับปลาร้าแล้วก็เปิดใจให้กับเราด้วย
ใช่พลาดไม่ได้เลยนะครับรักแท้แซ่บหลายทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับอย่างที่เกสบอกไปเราสองคนเสิร์ฟความแซ่บขนาดนี้แล้วมันจะพลาดไปได้ไงเนาะรักแท้แซ่บหลายฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ